คุณธนินรัตน์คะ
360 องศาก็มีเรื่องของการคาดการณ์อากาศสัปดาห์หน้าตั้งแต่เหนือจดใต้เลยนะครับ สัปดาห์หน้านะครับเราจะเข้าสู่ช่วงเวลาหรรษาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วอย่าช้าครับมาดูข้อมูลรับเทศกาลแห่งความสุขของคนไทยเราทุกคนกันนะครับจากกราฟิกข้อมูลอากาศข้อมูลข่าว 3ตอนนี้ครับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนนั้นมีกำลังอ่อนตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ประเทศไทยตอนบนนั้นจึงอุ่นขึ้นคนกรุงเทพก็แทบเซ็งครับเหมือนจะได้หนาวเย็นแค่แป๊บเดียวส่วนภาคใต้ฝนก็จะลดลงอย่างชัดเจนนะครับวันนี้ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับทว่าตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคมถึง 1 มกราคมวันขึ้นปีใหม่มวลเย็นอีกระลอกจะลงมาด้วยกำลังที่ค่อนข้างแรงความหมายก็คือว่าประเทศไทยตอนบนนั้นจะได้กลับไปหนาวเย็นอีกครั้งโดยเฉพาะ 31 ธันวาคมวันส่งท้ายปีเก่าและ 1 มกราคมวันขึ้นปีใหม่อุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะครับดังนั้นสัปดาห์หน้าเหนือตอนบนจะกลับไปต่ำสุด 9 องศาแถวเชียงรายและพะเยานะครับยอดดอย 2 องศามีน้ำค้างแข็งอีสานต่ำสุด 11 องศา ยอดภู 5 องศา และก็มีความเป็นไปได้สูงว่าปีนี้ครับยอดภูคงไม่มีแม่คะนิ้งให้ดูเสียแล้วนะครับสำหรับภาคกลางครับอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศา ภาคตะวันออก 2-4 องศากรุงเทพนะครับลดลง 2-3 องศา แต่ปีใหม่กรุงเทพจะได้มีโอกาสเย็นสุดก็แค่ 20 องศาเท่านั้น ส่วนภาคใต้ผมย้ำมาหลายครั้งแล้วนะครับว่าทุกครั้งที่ตอนบนเขาเย็นลงภาคใต้ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้น ดังนั้นตั้งแต่วันอาทิตย์นี้ครับฝั่งอ่าวไทยฝนจะเพิ่มเป็น 40-60% ของพื้นที่คลื่นสูง 2-4 เมตร ส่วนฝั่งอันดามันนั้นฝนน้อยนะครับ 30-40% ของพื้นที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวคลื่นก็สูง 1-2 เมตรเท่านั้นครับสรุปพยากรณ์ 360 องศาครับ สัปดาห์หน้าคุณผู้ชมในประเทศไทยตอนบนนะครับให้รักษาสุขภาพครับโดยเฉพาะเหนืออีสานอุณหภูมิต่ำสุดจะต่ำกว่า 15 องศาทั้งภาคนะครับปีใหม่ใครขึ้นเหนือช่วงลำปางลำพูนน่านพะเยาเชียงใหม่และเชียงรายขอให้ระวังอันตรายในการสัญจรผ่านหมอกหนาด้วยนะครับถ้าใครอยู่ภาคใต้ครับระวังนะครับฝนจะหนัก 26 ธันวาถึง 1 มกราคม เน้นที่พิเศษก็คือปัตตานียะลาและนราธิวาสแต่มีข่าวดีครับคืนเขาดาวปีใหม่ภาคใต้อาจไม่มีฝนนะครับส่วน 29 ธันวาถึง 1 มกราคมใครอยู่และเที่ยวชายฝั่งอ่าวไทยในภาคใต้ระวังอันตรายคลื่นลมแรงซัดฝั่งด้วยนะครับ ปิดท้ายนะครับกับ Weather MV ประจำวันศุกร์ของ TV 360 องศาไปติดตามที่สุดของอากาศในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ครับ ถ้าขึ้นเหนือนะครับผมแนะนำนะครับหนาวเย็นสุดก็ต้องเชียงรายครับประมาณ 14 องศานะครับอากาศหนาวครับ ถ้าที่อีสานนะครับก็ไปกันที่จังหวัดเลยครับประมาณ 14 องศาเช่นกันอากาศหนาวนะครับ แต่ถ้าเที่ยวภาคใต้ทะเลใต้ครับทางฝั่งอ่าวไทยก็ประจวบครับคลื่นยังดีครับ 1-2 เมตรนะครับ และสำหรับภาคตะวันออกไม่ค่อยได้เห็นข้อมูลทางฝั่งนี้นะครับอากาศสดใสตลอดเวลาเชิญที่ชลบุรีครับ เรามาตามกันต่อในช่วงข่าววันใหม่เลยนะครับเพราะนี่คือ TV 360 องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย กาแฟบัดดี้บีน 3 in 1 Extra Roast